สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ข้าวอีกแล้วค่ะ กับสายกลิ้ง ซึ่งกว่าพี่ข้าว จะมากลิ้ง จะมาเล่าความตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในตอนกลิ้ง พี่ข้าวก็น้ำหนักประมาณ สี่สิบแปด กิโลค่ะ ตอนนั้น ก็ ชะล่าใจเรื่อยๆ น้ำหนักก็ขึ้นจนถึงขีดสุด หกสิบห้า กิโลค่ะ อย่างที่เห็นพุงเริ่มย้วยทีนี้ อึดอัดค่ะ ต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วตอนแรกพี่ข้าวก็ใช้ตัวช่วยกินโปรตีน ไม่ได้ผลค่ะ กินโปรตีนเสริมไม่ได้ผลก็เลยหันมาออกกำลังกาย ด้วยการเล่นลูกกลิ้งและก็ ท่าอื่นๆด้วย ก็เริ่มเห็นผลนิดหน่อย ตั้งแต่ ประมาณ สาม เดือนพี่ข้าวเริ่มออกกำลังกาย ก็จะเล่น คาร์ดิโอบ้าง บอดี้เวทบ้าง และก็กลิ้งเป็นหลักค่ะ นี่ค่ะ พี่ข้าวก็กลิ้ง ทุกวันค่ะ วันละหนึ่งร้อย ก็เริ่มเห็นผล ถึงจะไม่มีซิกแพค ขอให้สุขภาพแข็งแรง และก็พุงยุบ ก็พอใจแล้วค่ะ กับสายกลิ้งของพี่ข้าว เนี่ยพี่ข้าวก็กลิ้งเรื่อยๆค่ะ สามเดือนนี่เข้าเดือนที่สี่ค่ะ มาดูผลลัพธ์ค่ะ ขอเวลาอีกเจ็ดเดือนค่ะ เรามาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไง